ดูสิครับผม เนื้อเป็นธรรมชาติ สีแดง สีเหลือง แล้วก็มีคราบเบ้าคราบ ที่ว่า ผ่านการหล่อการเท มานะครับ หลวงพ่อเงินวัดขวางหรือวัดบางคลานนะครับยังไงลักษณะการสร้างก็คล้ายกันนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย มีคราบเอ่อเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเป็นรูรูๆเขาเรียกว่า คราบดินทรายนะครับเม็ดทรายหรือเม็ดแร่ที่ว่าตอนที่เข้าโอบหุ่นเทียนแล้วเทหล่อเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ผมก็พยายามพูดให้เพื่อนๆเขาฟังและอธิบายนะครับว่าการเข้าใจในการดูพระหล่อของหลวงพ่อเงินเนี่ย ว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่ถ้าคนสนใจคนตั้งใจดูเขาก็จะดูหลวงพ่อเงินเป็นนะครับแต่ถ้าไม่สนใจ เถียงแล้วก็ คอมเมนต์ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ว่าผมไม่ดีแบบนั้นแบบนี้ก็อันนั้นก็แล้วแต่ศรัทธานะครับแล้วแต่ความเชื่อ ศรัทธาคืออะไรศรัทธาคือความเชื่อนะครับเพื่อนๆความเชื่อเชื่อในสิ่งที่เราควรเชื่อเชื่อในสิ่งที่ ที่เรา มั่นใจว่า เป็นไปได้ไหมแท้ไหมจริงไหมนะครับ ผมเนี่ย ไม่ใช่เซียนพระใหญ่แต่ผมอาศัยว่าการคำนวณ การ คิดพิจารณาว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยเขาสร้างมาตั้งแต่สมัย สองพันสี่ร้อย กว่าเนี่ย เขายังไม่มีวิวัฒนาการที่ทันสมัยในการสร้างยังไม่มีซิลิโคนนะครับสมัยก่อนนะยังไม่มีซิลิโคนยังไม่มี วิวัฒนาการ ในการสร้างเนี่ย ซิลิโคนนะคือสมัยใหม่สมัยก่อนก็ใช้ การ ทำแบบ แกะหุ่นเทียนแล้วก็ ใช้บล็อกนะครับไม่ใช่บล็อกเลยใช้การโอบด้วย ดิน ขี้วัวขี้ควายผสมผสานกันแล้วก็มาโอบหุ่นเทียนแล้วก็ ใช้ในการเทนะครับเทบล็อก ไม่ใช่เทบล็อกก็พูดผิดอยู่เรื่อยนะครับคือเท เทลงไปที่ตรงชนวนใต้ฐาน นะครับเทลงไปแล้วก็ หลังจาก เทเสร็จเรียบร้อยพอแห้งก็จะแกะ นะครับทุบไอ้ขี้วัวขี้ควายทิ้งไป ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เขาก็จะมีการตัดช่อตัดชนวนใต้ฐานตรงนี้ เนื่องจากว่า พอเราแกะบล็อกออกไอ้แกะ พิมพ์ออกไปไม่ใช่อย่าลืมนะครับว่าผมพูดผิดนะครับว่าไอ้ขี้วัวขี้ควายเนี่ย คือ อาจจะไม่ถูกกฎชุมชนนะครับคือว่าอาจจะพูด ไม่สุภาพนะครับก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาใช้หุ่นเทียนในการแกะแม่พิมพ์เป็นหลวงพ่อเงินออกมานะครับและเขาก็ ใช้แม่พิมพ์เนี่ย ประกบ หุ่นเทียนแล้วก็เทออกมานะครับเท หล่อออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับใต้ฐานก็จะมีชนวนตรงนี้ เขาก็จะตัดชนวนทิ้งไปนะครับตัดชนวนทิ้งไปแล้วก็ ตะไบแต่งนะครับตะไบแต่งเสร็จแล้วเขาก็ เอามา ตั้งให้มันเอ่อให้พระเนี่ยตั้งได้นะครับตั้งได้ ตั้งได้แล้วทีนี้ก็เปิดให้ประชาชนเข้ามาบูชานะครับหลวงพ่อเงินวัดขวางหรือวัดบางคลานเนี่ย คือวิธีทำ อันเดียวกันนะครับเพื่อนๆและก็มวลสารก็คือเนื้อทองเหลืองผสมอันเดียวกันเนื้อเดียวกันคล้ายกันนะครับถ้าเราตั้งใจดูตั้งใจฟังดีๆนะเพื่อนๆก็จะ มีโอกาสได้พระแท้มานะครับวันนี้พบกับสมจิตสมประเสริฐเนี่ยร่วมศึกษาไปด้วยกันเนี่ยอยากจะมาพูดคุยทักทายกันนะครับว่า หลวงพ่อเงินวัดบางคลานหรือวัดขวาง วิธีทำคล้ายกันนะครับ แต่ว่าหลวงพ่อเงินวัด ขวางเนี่ยอาจจะมีจำนวนหลายองค์นะครับคือมีพิมพ์ ฐานสูงฐานเตี้ยนะครับมีพิมพ์นิยมมีพิมพ์แปะยิ้มอะไรก็พิมพ์ขี้ตรงขี้ตาเขาว่าอย่างนั้นนะเขาว่ามีหลายอย่างนะอันนี้ผมก็ไม่รู้หรอกครับเพราะว่าผมก็ไม่มี ผมก็มีแค่ พิมพ์สังกระจาย พิมพ์นิยมแล้วก็ เออมีแค่สองพิมพ์นะครับเนาะ ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีหลายพิมพ์ นะครับ อ๋อมีมีสามพิมพ์ครับหนึ่ง พิมพ์สังกระจายสองพิมพ์นิยม สาม พิมพ์แปะยิ้มนะครับเนาะที่ผมมี ก็ผมก็ไม่รู้หรอกว่า จะมีราคาเล่น สูงหรือไม่สูงแต่ผมเชื่อว่าพระที่ทันหลวงพ่อเงินเนี่ยผมเชื่อว่ามีราคาสูงทุกองค์อยู่แล้วนะครับเนื่องจากหลวงพ่อเงินเนี่ยท่านปลุกเสกเอง วันนี้ผมเอาหลวงพ่อเงินวัดขวางมาให้เพื่อนๆรับชมกันเนี่ยก็ กราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับว่าถ้า เพื่อนๆไม่ชอบไม่โดนใจ ก็ไม่เป็นไรผมมาทำคลิปเนี่ยผมไม่ได้มาลงคลิปเพื่อขายพระเครื่องนะครับ ผมแค่เป็นครีเอเตอร์ ทำคลิปเกี่ยวกับพระเครื่องเพื่อจะให้เพื่อนๆได้รับชมเอ่อเป็นวิทยาทาน ในการสร้างเอ่อในการที่ว่า วิธี เช่าหลวงพ่อเงินเนี่ยต้องต้องคิดยังไงทำยังไงนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเช่ามั่วๆนะครับ เช่ามั่วๆเราก็ได้เป็นพระใหม่ไปนะครับเนาะก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจและรับชมนะครับ ว่าก่อนที่จะเช่าเช่าพระเครื่องหลวงพ่อเงินน่ะยุคก่อนๆโน้นนะครับ เราก็ต้องศึกษาและเรียนรู้ก่อน ไม่ใช่ว่าจะมาเช่ามั่วซั่วได้นะครับ เช่ามั่วซั่วก็เราก็ได้พระใหม่ไปนะครับเนาะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีครับ